สุดยอด ลิซ่าออกข่าวทีวีเกาหลี ยกระดับ K-pop พาเพลง Money สร้างเรื่องอีกแล้วค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวน้องลิซ่าค่ะ กับทางสื่อนอกสื่อในกันบ้าง กับความเคลื่อนไหวที่จะไปในทิศทางไหนกันบ้าง ด้วยปัจจุบันนี้นะคะน้องลิซ่านะคะก็มีสถิติเยอะมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่สื่อก็ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ล่าสุดน้องลิซ่าก็มีสถิติใหม่ Guinness World Record มาเพิ่ม 2 สถิติค่ะ ลิซ่าคือศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify เร็วที่สุด ลิซ่ามีอัลบั้มลลิสาเป็นเพลงอัลบั้มแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่มียอดสตรีมถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify มีเพียง 2 เพลงด้วยกันนะคะ คือเพลง Money และเพลงลลิสา ซึ่งปัจจุบันนี้ทำให้น้องลิซ่ามีสถิติโลก Guinness World Record ทั้งหมด 7 รายการด้วยกันค่ะ กับความปังเหล่านี้นะคะทำให้สื่อทั่วโลกสื่อนอกสื่อเกาหลี ต่างก็ลงข่าวนี้หนักมากค่ะ ล่าสุดน้องลิซ่าก็ได้ออกทีวีเกาหลีใต้นะคะ พร้อมกับอ่านข่าวเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เปิดคลิปเพลงลลิสาว่าลิซ่า BLACKPINK สร้างสถิติใหม่ในฐานะศิลปิน K-pop คนแรก ที่มียอดอัลบั้มเดี่ยวถึง 1,000 ล้านครั้งบน Spotify ถือว่าน้องยกระดับ K-pop ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรม K-pop ทางสื่อเกาหลีใต้ต่างก็ลงข่าวนี้หนักมากเลยนะคะ ก็อยู่บนหน้าจอ ก็ยกให้ลิซ่าเป็นควีนแห่ง K-pop และเรื่องนี้ค่ะสื่อก็ลงข่าวหนักมากเช่นกันกับเพลง Money ของลิซ่านะคะ มียอดสตรีมถึง 700 ล้านครั้งนะคะ บน Spotify ก็ได้กลายเป็นเพลงแรกของศิลปินเดี่ยว K-pop ที่บรรลุเป้าหมายนี้นั่นเองล่ะค่ะ ด้วยความดังความปังเหล่านี้นะคะทำให้สื่อทั่วโลกต่างก็ติดตามความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าคือจับตามองตลอดค่ะ ศิลปินชาวไทยคนนี้นะคะมักจะสร้างสถิติให้กับวงการ K-pop อยู่เสมอ เช่นเคยนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ